สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่อง ป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะน้อง พลอยก็ล้างจะเสร็จแล้วโอ้ยไปไหนเนาะ
อะไรลูก อะไรคะ
กินด้วยกินด้วยโอ้โหมีขนมด้วย
มีขนมด้วย
อืมอยากกินได้ให้ยายกินหน่อย ยายกินหน่อยได้ไหม
จ้ะ
คุณ
คือไปบอก
โอ้โห
แดงอันนี้ก็มีไป
โอเคเดี๋ยวพยายามไปดินน้ำเดี๋ยว
มินน้อยก็อยากช่วยเหรอลูก
มินน้อยไม่ต้องช่วยหรอก
นี่แหละเขาเรียกว่า
จ้าอะไรน่ะ
มันเหมือนช้าง
ขยันด้วยสายเลือด
ช้างสวัสดีอ่ะ
มาพี่มามาพี่มา
ช้างสวัสดี
ป้าไปกับแม่ก่อนนะเดี๋ยวแม่นะโอเคไหม
ไปอาบน้ำก่อนลูก ไปอาบน้ำก่อนเร็ว
ไป
ไปก็เถอะ ไปก็เถอะ เราอยากจะเอาเอทีเอ็มลงมาใต้หลังคาหน่อย
แม่ไปก่อนนะ แม่มันล้างไม่ออกอ่ะ
เนี่ยทำอย่างนี้สวยแล้ว
ไม่เป็นไรลูก ไม่ออกลูกมัน
แล้วก็มันเออมันได้แค่นั้นแหละ
ได้แค่นั้นคว่ำไว้ ทำชั้นใส่วางของแล้ว
เนี่ยถ้าเทพื้นเสร็จก็ยกหุ่นสันลอยหุ่นมาทำ
น่ะ เสร็จแล้ว
เอ
เสร็จแล้ว
อแจ๋ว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 เออแจ๋วแจ๋วแจ๋วลุงโอ้ยด้วยด้วย
เวอร์
ด้วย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 
โปรเจกต์ใหญ่
อ่าแม่แม่เจ้าไปคว่ำให้หน่อย
นี่ไงลูกช้อนนี่ไงลูก
ทำทำถนนละครังวันนี้ก็ทำอะไรขึ้นไปเนี่ย
เนี่ยเสร็จแล้ว
เออ
การของการ
แจ๋วป้าแจ๋วด้วยด้วย
บันไดยี่สิบห้าเซนจ้าเอาน้ำมนต์
นี่ไงลูกช้อนอ่ะตะกร้าช้อน
อ้าว
มาเล่นนี่ไง
<laughs>
โยม
เสร็จแล้ว
เห็นไหมถนนที่เราไปไอ้
เรียบร้อยแล้ว
ที่เราข้ามไปน้องหนาวไปน่ะ
หนาว
ก็ทำสะพานให้ลิงข้ามอ่ะให้สัตว์ข้ามไปทำต้นถนนอ่ะ
อะไรไปดินน้ำมูก่อนเด้อ
ไปเด้
ก็อย่าดึกหลายเนาะอ่ะ
อืมอยู่ดึกนะเด้อ
เขาไม่ลิงลงถนนแล้วก็ทำราวเลย
โอเคพอดินมู
ปิดน้ำมันนะ ปิดน้ำเลยลูก
ราวไต่กันน่ะ เห็นนะ
ไปแล้วบอก
ตาเห็นนะเราไปกันน่ะ
เรียบร้อย
เขาทำให้ลิงข้ามนะ
ขอบคุณค่ะ
เราได้ขนมไอ้นี่กินคืนนี้แล้วก็ตายแล้ว
มันก็ข้ามนะลิงมันไม่ลงถนนนะ
เออต้องซื้อแล้ว
ความปลอดภัยนำเนาะ
ไม่เอาเยอะๆกันนะป้ามีนะเค้ก
เอาลุงพันไปนั่นอยู่บ่
ฮะ
หอมอ่ะ
เขาจะกินกลางคืนวันเขากิน
เออนี่ไปที่โลกแล้วจะได้จะได้ผ่าน
มืดแล้ว
จากพี่คิมมี่
นี่นะอีกนี่กินหรอ
เขาแล้วอำเภอหนองโคก
จ้ะ
เสื้อ
น้ำหนาว
ขอบใจมากๆนะคะ
เลยน้ำหนาว
แทรกข้าว
หมุนโอม
เออมาจากนี้เลยข้ามมาเลยนี้แหละข้าม
โชว์โชว์ให้เบนหน่อยแป๊บนึง
ทำงาน
นี่ค่ะ
โทรศัพท์ใครนี่
โอเคขอบคุณค่ะ
โทรศัพท์แม่เบ้นเหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปนี่วะ
เบอร์คงจะ
เอ็กซ์ แอล
<laughs> สุดยอด
ใหญ่เลยนะ
เบอร์ L ก็พอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> อ่า
ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินดอกไม้มากุหลาบมากุหลาบมา
ไม่ต้องเกิดไปไหน จะไปไหน
หวานหวาน
เฮ้ย
ไปนอนไปนอน
เฮ้ย
ไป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 อัพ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 
เฮ้ย
อายเขาบ้างอายเขาเด้ออายเขาเด้อ
รู้ใจ
ทำอะไร
มองตาก็รู้ใจ
ไม่เป็นครูละไม่เป็นครูไม่เป็นค
ไม่กล้าเข้าบ้านแล้วเจอป้าเลยตรงที่ไป
กบกบกบจะกินปูแล้วกบจะกินปูแล้ว
ไปไป
ไปไปไปรีบกลับรีบกลับ
ลุงพันธุ์
ไปไปไปกลับกันเถอะกลับกันเถอะเวลาส่วนตัวไม่ได้เนี่ย
ไป
เป็นการส่วนตัว
ไปไปค่อยบอกเจ้าอ่ะไปค่อยบอก ไปค่อยบอก
โอ้ยดีใจดิ จะบอกว่าไปสวดมนต์ไป
ไม่ไปนั่งอยู่แล้วนู้น
ถ้า เออไปไปไป ถ้าถ้าบอกว่าแกก็ไปหา
ไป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 
ลงไหลแต่ขึ้นไปเราเราขึ้นไป ลงเราขึ้นลงคุยให้ไป
อาบุญทินไปไหนแล้ว โอ้มาไลฟ์สดกันเด้อเขา
โอ้ยยังไม่ได้อาบน้ำเลยยายลงคลิปอยู่ ไล่รถเลย
อ่าสองคนเนี่ยนะคะ <laughs> เขา
น้ำหมูหลัง
เขาไปนอนหมดแล้วเขาไม่มีใครไลฟ์แล้ว
มีใครไล่แล้วมันเมื่อยเดี๋ยวลงคลิปกันอยู่
เออ เดี๋ยวเด้อ อ่ามองไปทางปู่นะคะก็ อ่าสวยสวยนะคะ บรรยากาศก็เย็นๆเนาะ ร้านแอนก็ปิดแล้วนะคะ ลุงจิมมี่ก็นอนแล้วนะคะ นอนหรือยังไม่นอนเนาะลุงจิมมี่นี่ สงสัยจะทำคลิปอยู่โหลดคลิปอยู่นะคะ ก็มองไปทางองค์ปู่ก็ สวยงามมากเลยนะคะ องค์ปู่ก็สง่าผ่าเผยนะคะ ก็ อ่า อะไรนะ กระท่อมอ่า ธิดาเศรษฐีนะคะ ศาลาธิดาเศรษฐีเนาะสามหลังนะคะ ก็สีเงินนะคะ สีเงินแล้วก็สี สีเงินสีทองนะคะ แล้วก็สีฟ้าบ่ สีเงินสีทองสีฟ้านะคะ ก็ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เย็นๆนะคะ เดี๋ยวไปนั่งดูก่อนเนาะ สาธุนะคะ โห นั่งนี่ก็เย็นเย็นนะคะ นี่ค่ะ เย็นเย็นเลยนะคะ เย็นเย็นเงียบเงียบนะคะ ก็อย่างนี้แหละค่ะ คือค่ำมาเราก็กินข้าวแล้วก็เอ่อส่วนมากก็จะนอนนะคะ ไม่อยากไลฟ์สดเนาะ เพราะว่าอาบน้ำอาบอะไรแล้วก็ จะนอนแค่นั้นแหละ เย็นๆนะคะ เสียงจิ้งหรีดมันร้องนะคะ จี๊ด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  คนก็เข้าบ้านหมดแล้ว ป้าคำใสก็ได้อีกคลิปนี้แล้วก็ป้าคำใสก็จะไลฟ์สดนะคะ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันพระแล้วนะคะ ป้าคำใสก็พรุ่งนี้ก็กินเจ จะไม่ได้กินเนื้อสัตว์แล้วนะคะ คือ เราเว้นวันพระกินเจวันพระนะคะ จะได้คุ้นเคย ถ้าเวลาเราตั้งใจจะ ไป กินเจไป นั่งสมาธิเราก็คงจะไม่หวั่นไหว เพราะว่าเรา กินเจไว้นานๆนะคะ เพื่อจะ สิ้นเดือนเนาะ คือ สามสิบเอ็ด มีนา ก็ถ้ายังไม่ถึงวันเสาร์ก็ ถ้าไม่ถึงวันพระก็จะกินเจอีกนะคะ หรือเรากินไปเรื่อยๆก็ได้เนาะ คือเราจะได้คุ้นเคยนะคะ เราไม่เบียดเบียนใคร ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาครอบครัวของป้าคำใสบ้างนะคะ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข คลิปนี้ก็ฝากเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะ เสื้อคอกลม สามห้า ศูนย์นะคะ เสื้อคอปกแขนสั้น สี่เก้าเก้า พร้อมส่งนะคะ เสื้อคอกลมแขนสั้นมีทุกสี เสื้อองค์ปู่ก็ สามห้าศูนย์ พร้อมส่ง เสื้อคอปก สี่เก้าเก้า พร้อมส่ง เสื้อคอปกแขนยาว ห้าเก้าเก้า พร้อมส่ง ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิต ฝาก ดูคลิปย้อนหลังแล้วก็ฝากดูโฆษณาด้วย ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ